ชิดหน่อยชิดหน่อย หนึ่งสองสาม
ขอเซฟแมนคนหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ พบกับ Mr. Fight XTFL นะครับ on tour
เข้ากล้องนะครับ
ขอบคุณสถานที่จัดนะครับ กาดมาลินและโรงแรมเดอะคอร์นะครับ พบกับนักสู้ทางซ้ายมือครับ ชื่ออะไรครับ กล้า กล้าแรปเปอร์นะครับผม มาจากไหนครับ
แรปเปอร์
อ๋อกล้าแรปเปอร์ครับ มาจากไหนครับ
มาจาก
หางดง มาจากหางดงนะครับผม ขอมือชื่ออะไรครับ
เป็นบ้านทำครับ
เป็นบ้านทำนะครับผมมาจากไหนครับ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่คนแถวนี้นะครับ ต่อยกันกติกาอะไรครับ
มวยไทยครับ
มวยไทยนะครับ1 ยก 3 นาที ห้ามเตะกระจับ ห้ามต่อยท้ายทอย ฟังผมนะครับที่กรรมการ ขอบคุณครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
เดินไปซ้ายเดินไปซ้าย
เอ๊ะ ยก เบรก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  ยก ชก
คนที่ผมหยิกๆนี่มาจากช่องโจโฉ Channel หรือเปล่าครับ
เบรก ชก
1 นาทีผ่าน
FC มาเสงครับ โอ้โห เห็นในไลฟ์สด ขอบคุณมากครับผม ทีมงานรู้สึกว่าทีมงาน Mr. Fight หายไปไหนกันหมดครับ ผมเริ่มเห็นทีมงาน Mr. Fight ถือเบียร์คนละกระป๋องกันแล้วนะฮะ พวกมึงอย่าสบายกันเกินไปแล้ว
ชก
ทำหน้าที่กันจนวินาทีสุดท้ายนะฮะ
เหลือ1 นาทีครับเอาหน่อยครับ
นาทีท้ายแล้วเอาหน่อย เอาให้สุดเอาให้สุด ค่อยไปเหนื่อยหลังเวที
แว่น
เดียวอีกนิดเดียว
พี่โจโฉออกหมัดหน่อยครับ โอ้โห
30 วิครับ30 วิ
เบรกเบรกเบรก30 วิแล้ว30 วิแล้ว ชก
บอกสายยาวครับ
10 วิสุดท้าย หมดเวลาครับ
อยู่คนละฝั่งไปด้วยอยู่คนละฝั่ง พากัน ออกนอกเวทีไปดูแลกัน